วิธีติดตั้งอกไก่บ้านไม้ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมไม้ที่จะ นำมาทำอกไก่ ให้มีความยาว พอดีกับ เส ที่เราเอามาติดตั้งไว้ด้านล่างนะครับ เมื่อเราต่อไม้ ที่มีความยาว พอดีแล้ว ก็ นำอกไก่ขึ้นไปติดตั้งด้านบน ซึ่งเราจะต้อง บากดั้ง นะครับ บากดั้งให้พอดีกับไม้อกไก่ที่เราจะนำขึ้นไปติดตั้งไว้ นะครับ การใช้กำลังคนแค่2คนมัน ก็ลำบากอยู่นะครับ เพราะไม้อกไก่นั้นมันจะหนักพอสมควรในลักษณะที่ว่า เราใช้ไม้ยาวแล้ว ต้องต่อ เมื่อมีน้ำหนักมากก็ต้องใช้กำลังในการยกขึ้นไป มันอันตรายอยู่พอสมควรนะครับ มันต้องบากดั้งที่เตรียมไว้ให้พอดีกับอกไก่ไม้อกไก่ที่เราจะนำขึ้นไปติดตั้งนะครับ เมื่อนำขึ้นไปวางติดตั้งบนดั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำระดับน้ำมาจับ วัดระดับน้ำให้ได้พอดีนะครับ แล้ว เมื่อจับระดับน้ำเรียบร้อยพอดีแล้ว ก็เจาะ ยึดร้อยน็อตอกไก่ให้เข้ากับดั้งให้แน่นนะครับ แค่นี้เราก็ติดตั้งอกไก่เสร็จเรียบร้อย โดย สามารถที่จะ วางจันทันได้นะครับแล้ว เมื่อมี ลมพายุ มา เราก็จำเป็นที่จะต้องหยุดก่อนนะครับ เมื่อลมแรง อย่า ขึ้นไปทำในขณะที่มีพายุเกิดขึ้นนะครับ อันตราย ก็ รู้สึกว่า ลมจะ แรงมากเราอยู่ที่สูงบนยอดภูเขานะครับ มัน อันตรายถ้าสมมุติว่ามีลมพัดมาแรงเกินไป ทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราหยุดก่อน นะแค่นี้เราก็ติดตั้งอกไก่พร้อมที่จะวางจันทันได้แล้วนะครับ ก็ ขอฝากติดตาม คลิปต่อๆไปด้วยนะครับ การสร้างบ้านไม้ แบบง่ายๆนะ โอเคนะครับ ฝากเพื่อนๆ ติดตาม ดูวิธีการสร้างบ้านไม้ กันนะครับ กับคนชอบบ้านไม้ทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ครับ สวัสดีครับ